เรียนผู้ใช้งานคอนเทนเนอร์ Goodpack คุณมีหน้าที่รับผิดชอบในการดูแลคอนเทนเนอร์รุ่น MB5 ของเรา ในวิดีโอต่อไปนี้ เราจะขออธิบายขั้นตอนการจัดการที่ถูกต้อง เพื่อให้มั่นใจว่าสภาพการทำงานมีความปลอดภัยต่อทุกคนที่เกี่ยวข้อง การถอดแผ่น sidewall หมายเลข 4 คอนเทนเนอร์ MB5 มีแผ่น sidewall หมายเลข 4 ที่สามารถถอดออกได้ โดยจับที่กลอนทั้งสองข้างยกขึ้น 90 องศา แล้วเลื่อนกลอนเข้าด้านในเพื่อปลดแผ่น sidewall จากนั้นทำการยกแผ่น sidewall ขึ้นและวางไว้ในตำแหน่งที่ปลอดภัย ซึ่งเมื่อถึงในขั้นตอนนี้ คอนเทนเนอร์ก็จะพร้อมสำหรับการขนถ่ายสินค้าออก เมื่อภายในคอนเทนเนอร์ว่างเปล่าแล้ว ให้นำแผ่นพลาสติกและเศษขยะออกจากคอนเทนเนอร์ การประกอบแผ่น sidewall หมายเลข 4 ต้องประกอบแผ่น sidewall หมายเลข 4 เข้ากับคอนเทนเนอร์ทุกครั้งหลังใช้งาน โดยวางขอบด้านล่างของแผ่น sidewall บนโครงคอนเทนเนอร์และดันเข้าด้านใน ยกที่จับกลอนขึ้น 90 องศา เลื่อนกลอนออกไปด้านนอกเพื่อทำการล็อกแผ่น sidewall เข้ากับโครง และดันกลอนลงเพื่อยึดเข้ากับคลิปล็อก ข้อควรระวัง การไม่ประกอบแผ่น sidewall หมายเลข 4 จะทำให้เกิดอันตรายในระหว่างการขนย้าย โดยประตูคอนเทนเนอร์จะหลวมและสามารถเลื่อนออกได้ ทำให้เกิดความเสี่ยงด้านความปลอดภัยอย่างร้ายแรงต่อเพื่อนร่วมงานของคุณและของเรา ก่อนที่จะทำการพับคอนเทนเนอร์ ต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้นำป้ายฉลากต่างๆ ออกจากแผ่น sidewall ทั้งหมดแล้ว การพับคอนเทนเนอร์เปล่าตามลำดับที่ถูกต้อง ให้ทำการปลดตัวล็อกแผ่นที่มุมด้านบนของแผ่น sidewall หมายเลข 1 แล้วปล่อยแผ่น sidewall ลงช้าๆ ดำเนินการกับแผ่น sidewall หมายเลข 2 ในลักษณะเดียวกัน จากนั้นยกแผ่น sidewall หมายเลข 3 ขึ้นเล็กน้อย เอียงไปด้านหน้า ปล่อยแผ่นให้ราบไปกับพื้น และดำเนินการลักษณะนี้กับแผ่น sidewall หมายเลข 4 เพียงเท่านี้การพับคอนเทนเนอร์ก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว การซ้อนคอนเทนเนอร์เปล่า ทำการซ้อนคอนเทนเนอร์ที่พับแล้ว โดยสามารถซ้อนกันสูงสุดได้จำนวน 12 ตัว ตรวจดูที่ตัวซ้อนเพื่อให้มั่นใจว่าคอนเทนเนอร์ถูกซ้อนอย่างปลอดภัย จากนั้นทำการตรวจสอบว่าแนวแท็ก RFID ถูกจัดให้อยู่ในด้านเดียวกันหรือไม่ หลังจากเสร็จสิ้นขั้นตอนนี้แล้ว คอนเทนเนอร์ก็พร้อมสำหรับการเก็บรวบรวม Goodpack ขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับความเอาใจใส่และความรับผิดชอบ เพื่อให้เกิดสภาพการทำงานที่ปลอดภัย ทั้งสำหรับตัวคุณเอง เพื่อนร่วมงานของคุณ และ Goodpack ของเรา